1 นาทีกับกปถ.
ทางลอดอุโมงค์ตามแยกต่างๆมีส่วนช่วยลดปัญหาด้านการจราจร ผู้ขับขี่จึงนิยมใช้เส้นทางดังกล่าว โดยเฉพาะในช่วงการจราจรติดขัด แต่ขณะที่ขับรถเข้าอุโมงค์ทัศนวิสัยการมองเห็นอาจเปลี่ยนไปจากการวิ่งด้านนอก ผู้ขับขี่ควรลดความเร็วจนกว่าทัศนวิสัยในการมองจะมองได้ไกลขึ้น ซึ่งหลักปฏิบัตินี้นำไปใช้ได้กับการขับรถขึ้นลงเนินหรือสะพานด้วยเช่นกัน สำหรับความเร็วควรอยู่ในระดับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรจำกัดความเร็วที่ปรากฏ เพราะการขับรถโดยไม่ลดความเร็วขณะลอดอุโมงค์ขึ้นลงเนินหรือสะพาน อาจทำให้พุ่งชนท้ายรถคันหน้าได้ หากรถคันหน้าจอดเบรกหรือรถติด นอกจากนี้อุบัติเหตุอาจเกิดจากความไม่คุ้นเคยในการขับรถเข้าอุโมงค์ด้วย จึงควรชะลอความเร็วและมีสมาธิในการขับขี่ ไม่ปฏิบัติภารกิจอื่นขณะขับรถลอดอุโมงค์หรือขับรถลงเนินหรือสะพาน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม